น้ำมะนาวตราลิมาเซ่ เปรี้ยวทุกหยดใช้หมดทุกส่วนค่ะ จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วค่ะ แรกเริ่มนะคะก็คือทางกลุ่มจำหน่ายไก่เนื้อ แล้วก็โดนไข้หวัดนกค่ะ ก็เลยทำให้เกิดหนี้สิน ก็เลยมองเห็นอะไรที่เป็นพืชเศรษฐกิจของบ้านเรา ก็เห็นว่ามีต้นมะนาวอยู่ค่ะ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการจดทะเบียนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนน้ำมะนาวสร้างตนเองค่ะ มะนาวนะคะ ตอนนี้ก็คือรับจากในชุมชนแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะ มะนาวของเราจะเป็นมะนาวพันธุ์พื้นบ้าน ซึ่งมีรสชาติหอมอร่อย โดดเด่นก็คือเราใช้มะนาวในพื้นที่ แล้วก็ส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่อีกด้วยค่ะ สมาชิกในกลุ่มของเราก็จะเป็นคนในพื้นที่ 100% เลยค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเราก็คือใช้มะนาวพื้นบ้าน มีการปลูกโดยเกษตรกรในท้องถิ่นค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใช้สารเคมี ส่วนใหญ่ก็ใช้ปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยที่ทำเองจากเกษตรกร ผลิตภัณฑ์ของทางกลุ่มนะคะ ก็คือจำหน่ายมะนาวสด แล้วก็มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับมะนาวของเราส่วนใหญ่จะเป็นงานวิจัยค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ เบอร์โทร 0862906584